ไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ จากนั้นเสด็จไปวัดเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองนนทบุรี ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาโลกาภินันทปฏิมาพระประธานพระอุโบสถ
เฮ้ย เสียหูเจ้าของ
ต่อจากนั้นทรงปล่อยกระบือจำนวน 15 ตัว โดยได้พระราชทานแก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดพิจิตร พร้อมทั้งพระราชทานไก่ไข่ 400 ตัวแก่เกษตรกรในจังหวัดดังกล่าวด้วย
ทั้งร้องทั้งฟัง
เสริมอาชีพแก่เกษตรกร
คนเดียวเลยทั้งร้องทั้งฟังอยู่คนเดียว
ให้มีรายได้ที่ดีมีอาชีพและรายได้ และทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวายจำนวน 73 ตัว ทรงพระอนุโมทนาพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า
เฮ้ย มันก็หนวกหูเลยอย่าใส่ใกล้ใกล้หูเกินไป นี่คือผลงานของน้องขิมนะครับท่านผู้ชม
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราช
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยสวัสดีค่ะก่อน
ทรงปล่อยพันธุ์ปลา
เออเก่ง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 
ปลา
สวัสดีค่ะลุงลุงป้าป้าหน่อยเด้อ
ยี่สกไทยปลา
สวัสดีค่ะหน่อย
ปลาสร้อยขาวปลา
สวัสดีค่ะ เก
โปลาโตและปลากระโห้ที่กรมประมงจัดถวายรวมจำนวน
่ง
490,000 ตัว
ซนมากเลย
วันนี้เวลา 9:55 น.สมเด็จพระเจ้า